สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางกะจะพามาอยู่ที่กระจับเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ฟางจะพามาปอกกระจับกันค่ะ สำหรับมีพี่คนหนึ่งที่ถามฟางมาว่ากระจับปอกให้เนื้อสวยๆเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวฟางจะมาปอกให้เบิ่งค่ะ อันนี้ฟางก็เพิ่งจะเก็บเสร็จไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เก็บไว้เทิงโดนไปหน่อยมันก็เริ่มจะแห้งๆแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งเก็บมาเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ มีหอยเชอรี่มาด้วยค่ะ เห็นมันเกาะอยู่ต้นก็เลยเก็บออกมาเนาะค่ะ ไปค่ะ นี่ที่จะพามาแกะเนาะค่ะ ไปเบิ่งกัน ไปค่ะ เดี๋ยวพาแกะกระจับให้เบิ่งเนาะค่ะว่า อ่า แกะแบบใดง่าย กระจับถ้ากินแรกๆอาจจะหงุดหงิดได้เด้อค่ะ เพราะว่าพี่จะว่ามันแกะยาก มือเหี่ยวไปสักนิดหนึ่งเก็บกระจับหลายชั่วโมงค่ะ อันนี้จะลูกยังอ่อนอยู่เด้อค่ะ ลูกอ่อนมันสิบีบตรงนี้ได้ เห็นบ่ค่ะ เขามันจะงอๆแบบนี้ หักเลย บีบแฮงไปนิดนึง อันนี้ก็คือลูกอ่อนค่ะ แต่ว่าถ้าลูกแก่นี่ก็คือพี่กดจั่งใดมันก็บ่ลงเลยเด้อ นี่ก็คือแก่ค่ะ หน้าเหมือนอิหยังคะ หน้าเหมือนงัวเลย หน้าเหมือนวัวเลยค่ะ วัวน้อยตัวน้อยๆ อันนี้ก็คือจะแข็งค่ะ จะแก่แล้ว จะเป็นกระจับที่แก่ แต่นี่จะอ่อน อ่อนนี่จะปอกง่ายค่ะ ขอทำการแกะให้พี่ๆเบิ่งก่อน เดี๋ยวเฮามานี่ก่อนนะคะ อันนี้จะลูกแก่ เดี๋ยวขอมาแกะอ่อนให้เบิ่งก่อน เนี่ยค่ะ อ่อนก็จะตัดตรงเขานี่ออกสักนิดนึง แล้วก็เอาตรงฝั่งนี้ค่ะ ปาดตรงนี้เลย นี่เห็นปะคะ มันจะออกแบบนี้ นี่ก็จะง่ายออกแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะเสร็จแล้ว เป็นเนื้อกระจับมาแบบนี้ แล้วเวลาจะกินนะคะ ให้ขูดตรงอันนี้ออก ให้ขูดตรงแบบนี้ค่ะ นี่ ขูดเปลือกนอกคอออกนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวแม่ก็เอามือถูๆก็ออกอยู่ค่ะ นี่ ถูๆแบบนี้ ถ้าสำหรับผู้ใดที่ว่ากินฝาดได้หรือจั่งใดเนาะค่ะ ก็บ่ต้องถูออกก็ได้ แต่ว่าถ้าสำหรับคนใดที่แบบบ่ค่อยชอบมีรสฝาดๆก็ต้องเอาออกนะคะ ถ้าเอาออกแล้วมันจะหวานเลย ลูกอ่อน นี่ค่ะ เราก็จะถูออกประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว ก็ไปล้างน้ำค่ะ ก็จะได้ลูกอ่อนมาประมาณนี้ค่ะ เนื้ออาจจะแหว่งไปนิดนึงนะคะ บ่สวยอย่างที่ว่าเลย จะได้แบบนี้ก็วางไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง อันนี้เรามาแกะลูกแก่กันบ้าง ลูกแก่นี่เขาจะแข็งมาก มันจะตัดบ่ได้เห็นบ่ค่ะ นี่ตัดบ่ได้เลย เพราะว่ามันจะแข็ง ให้เราปาดตรงก้นแบบนี้ค่ะ ปาดก้นแบบนี้ แล้วก็แงะออกแบบนี้ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ถือว่าแก่จัดนะคะ เปลือกยังบ่แข็งเท่าที่ควรกว่านั้น พี่ก็ค่อยเล็มออกแบบนี้ค่ะ นี่ ค่อยๆเล็มออกไปแบบนี้ค่ะ เล็มออกเลย ปึ๊บ มันก็จะกินลำบากสักนิดนึง แต่ว่าก็รับรองว่าถ้าคนมักก็จะต้องมีใจรักสักนิดนึงค่ะ จะแกะออกไปแบบนี้เลย เดี๋ยวคือจะลูกแก่ค่ะ ลูกแก่ตรงนี้จะสีเข้มกว่าลูกอ่อนนะคะ ก็ขูดออกเหมือนกันสำหรับกินสด กินสุกก็ต้องขูดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็คงจะบ่ได้มาขยันขูดขนาดนั้น เขาก็มีวิธีต้มอยู่เนาะค่ะ นี่ ก็ต้องขูดออกไปแบบนี้เหมือนกัน ตรงนี้ทำไมฟางจะต้องตัดตรงนี้ออกเนาะค่ะ ก็เพราะว่าฟางจะได้ถูตรงนี้ออกง่ายๆค่ะ นี่เลย เราก็จะล้างน้ำออกแบบนี้นะคะ มันจะถูออกง่าย ถ้าแกะสดๆใหม่ๆนี่จะถูออกง่ายค่ะ แต่ถ้าว่าแกะไว้นานจั่งซี้ ตรงเปลือกข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นแห้งๆค่ะ มันจะถูบ่ออก นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ถูออกแล้วก็จะเห็นเป็นเนื้อขาวๆ ที่ถูออกฟางก็ยังย้ำอีกรอบหนึ่งว่าสำหรับคนที่บ่มักรสฝาดของมันเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ถูออกอะ มันจะฝาด มันจะออกฝาดๆสักนิดนึง แต่ถามว่ากินได้บ่ กินได้ค่ะ สำหรับคนที่แบบบ่ได้ติเรื่องรสฝาดก็กินได้ แต่ฟางบ่มัก ฟางก็เลยจะต้องถูออกนะคะ ฟางบ่ค่อยชอบรสฝาด ฟางก็จะต้องถูออก เสร็จแล้วนี่ฟางจะให้เบิ่ง ว่าอันใดลูกแก่ อันใดลูกอ่อน เบิ่งออกบ่ค่ะบัดทีนี้ เบิ่งแทบจะบ่ออกเลยใช่ไหม อันนี้ลูกอ่อนนะคะ อันนี้ลูกแก่ ก็แทบจะเบิ่งบ่ออกแล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย ตามที่บอกไว้เนาะค่ะว่าเขาของเขาจะบ่มีเนื้อ ถึงเขาสั้นเขายาวก็ตามแต่จะบ่มีเนื้ออยู่ตรงเขาค่ะ เนื้อที่เรากินได้ก็จะมีอยู่แค่ตรงหม่องหัวมันแค่ตรงนี้นะคะ นี่ก็ตรงนี้ ตรงเขาตรงเนี้ยบ่มีเนื้อแล้วค่ะ จะมีแค่อยู่ช่วงนี้ นี่เลย ก็จะแกะประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้าจะแกะเยอะๆก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง มีความพยายามสักนิดหนึ่งเนาะค่ะ แต่ฟางปลูกมาฮอดปานนี้แล้ว ฟางชอบ ฟางก็ต้องมีความพยายามที่จะกินมันให้ได้ แต่สำหรับคนที่หงุดหงิดเอ่อง่ายนี่ก็คงสิกินลำบากนะคะ นี่เดี๋ยวมาชิมกันเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้กระจับที่ฟางเพิ่งพาแกะไปเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ลูกอ่อนกับลูกแก่ค่ะ นี่ ลูกอ่อนค่ะ มันจะหวานค่ะ ถ้าเปรียบเทียบก็คืออย่างพี่กินเม็ดบัว เม็ดบัว เม็ดบัวโป่งที่กินกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีรสชาติหอมกว่าเม็ดบัวค่ะ หวาน หวานหวานกรอบกรอบ ลูกอ่อนจะบ่บ่มีความมันเลยค่ะ จะหวานอย่างเดียวเลยหวานกรอบกรอบ แต่ว่าลูกแก่ อันนี้มันยังบ่ทันได้แก่คักเนาะค่ะ มันน่ะยังมีหวานอยู่แล้วก็มีมันมันกรอบกรอบค่ะ แต่ว่าถ้าลูกแก่จัดๆเลยนี่ จะออกมันๆอย่างเดียวค่ะ จะบ่ค่อยหวาน จะหวานนิดเดียวก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ฟางก็มาแกะให้พี่ๆเบิ่งแล้วเนาะค่ะ กระจับที่เก็บมา หมวกฟางน่ารักไหมล่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะฝนตกค่ะ ฝนตกรินๆจักหน่อยก็เลยต้องใส่ ก็เลยพาพี่ๆมาเก็บมาแกะเบิ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าแกะแล้วเวลาถ้าเราบ่ขูดเราจะเอาไปต้มกินแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวฟางพาไปเฮ็ด แล้วไว้คลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ฟางก็พามาแกะกระจับแล้วก็ซิมกระจับให้เบิ่งเนาะค่ะ ลูกแก่กับลูกอ่อนเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางขอตัวไปแค่ส่ำนี้ค่ะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ